รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์พร้อมที่จะมาเติมความอภิรมย์ทางปัญญาด้วยธรรมะดีๆให้กับทุกท่านกันแล้วนะคะ
โดยวันนี้ค่ะ ท่านเจ้าคุณพระสุธีวราภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุจังหวัดชัยนาทมีสารธรรมน่าสนใจ ในหัวข้อเพื่อความหลุดพ้นมาให้ทุกคนทุกท่านได้ติดตามกัน ในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
พูดเรื่องธรรมะสำหรับ ความหลุดพ้น นะโยมที่จริงธรรมะเนี่ย เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะโยมทุกท่านนะทำความเข้าใจกันก่อนเรื่องธรรมะเนี่ย เข้าใจว่าทุกท่านคงมีพื้นฐานแล้วแต่ว่า จูนนิดหนึ่ง จะได้รู้กันว่าธรรมะเนี่ยมันมีอยู่สองอย่าง ธรรมะคือโลกิยธรรมกับโลกุตตรธรรม นะ โลกิยธรรมก็คือของเป็นหน้าที่ของชาวบ้าน นะโยมที่จริงก็โยมอยู่บ้านก็ทำปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว นะ ทำหน้าที่เองนะโยมนะมีลูกก็เลี้ยงลูกมีหลานเลี้ยงหลาน นะเป็นภรรยาก็ทำหน้าที่ของภรรยาที่ดีเป็นสามีก็ทำหน้าที่ของ สามีที่ดี นะก็คือธรรมะ แต่ว่าธรรมะนั้นเป็นธรรมะของชาวบ้านเหมือนกับที่ในบทธรรมจักรที่ เราท่านเคยสวดกันหีโนคัมโมปุถุชินิโกในอนาริโยนัตสันหิโต นะ เป็นธรรมะสำหรับชาวบ้าน อันนี้เขาเรียกว่าเป็นหน้าที่ที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านกล่าวว่าหน้าที่ นะหน้าที่ ทีนี้ว่าแต่ว่าถ้าธรรมะเบื้องสูงเขาเป็นโลกุตตรธรรม เป็นโลกุตตรธรรมแต่ที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือ ธรรมะพื้นฐาน สำคัญ นะ นี่เราข้ามไม่ได้ นะเราข้ามไม่ได้ ต้องพื้นฐานต้องแน่นก่อน ต้องมาจากพื้นฐานก่อนว่าถ้าเราเลยพื้นฐานไม่ได้ มันเรามีหน้าที่ต้องทำหน้าที่สมบูรณ์ก่อนมีลูกก็เลี้ยงลูกให้ดีให้เติบโตไปเป็นพลเมืองที่ดีเป็น นะตั้งหลักตั้งฐานให้ดีนั่น นี่ก็ฝากไว้นะ ทีนี้ พื้นฐานเนี่ยมาจากอะไร ท่านทั้งหลาย พื้นฐาน คือจิตใจนะพื้นฐาน ทำอย่างไรจะทำจิตใจให้มั่นคงได้นะ ในธรรมะ บางท่านอาจว่า เดี๋ยวนี้โดยเฉพาะสมัยใหม่เนี่ย เยาวชนเนี่ย ไม่ค่อยสนใจธรรมะ นะนี่เป็นความที่น่าห่วงนะน่าห่วงใย ทำไมจึงไม่สนใจธรรมะ เพราะว่า เข้าใจเอาว่า โยม เข้าใจว่าธรรมะเป็นเรื่องไกลตัว เป็นเรื่องของคนแก่ <laughs> เป็นเรื่องของไม่ใช่เรื่องของหนุ่มสาวเป็นเรื่องของคนแก่ เราจะต้องขออภัยอยากจะมีตั้งหลักปักฐานอยาก มีปัญญาอยากมีสามีไม่ใช่ นะเพราะเราไม่เข้าใจธรรมะคืออะไร ไปมอง สูงเกินไปก็เป็นโลกุตระธรรม นั่นแหละที่พระเยาวชนทั้งหลายหนุ่มสาวทั้งหลายจึงมองว่า ธรรมะเป็นเรื่อง คนใกล้ตายขออภัย <laughs> คนใกล้ตาย แต่ว่าที่จริงธรรมะตั้งแต่เกิดนะโยมตั้งแต่เกิดจนตายนะธรรมะทางนั้นนะ ธรรมะที่พ่อพุทธทาสพูดถูกต้องคือหน้าที่ หน้าที่ เพราะนั้น อาตมาเน้นเรื่องหน้าที่ แล้วก็อาตมาไปบรรยายที่ไหนจะพูดเรื่องหน้าที่ หน้าที่สำคัญที่สุด ทำหน้าที่ ทีนี้มันเป็น step step ธรรมะเนี่ยต้องเป็น step นะการเดินเมื่อขึ้นบันไดก็ต้อง1 2 3ขึ้นบันไดไม่ใช่กระโดดขึ้นยอดนี่เราไปเข้าใจธรรมะเป็นยอดไม่ใช่เป็นเรื่องน่าเบื่อหน่ายดีไม่ดีก็จะซ้ำร้าย ก็จะเข้าใจว่า ชาติหน้ามีเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เอาคนนะก็ถามชาติหน้ามีไหมเนี่ย นรกสวรรค์มีเปล่าเอาหนักเข้าไปอีก เนี่ยเพราะฉะนั้น นี่ธรรมะเป็นเรื่องไกลตัวไม่ใช่เรื่องเหลือวิสัยไม่ใช่เรื่องไกลตัว เป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องทำ นั่นคือธรรมะคือหน้าที่ นะก็ฝากไว้ทีนี้ เราจะปลูกฝังอย่างไร นี่แหละสำคัญ ปลูกฝังอย่างไร เบื้องต้นง่ายๆเลยโยมนะทำให้รู้หน้าที่ของลูกของเด็กของเยาวชนนี่เราบางทีก็ สอนลูกสอนหลาน เลย ไปแล้วก็ลืม ไอ้หญ้าปากคอกนี่ลืมโยม เอาเรื่องจริงนะโยมนะ ลืมหญ้าปากคอก อ้าว โยมขออภัยเนี่ยเอา มีลูกมีหลานทุกคนนะเนาะ มีลูกมีหลานทุกคนอ่ะ อ้าวแล้วทางเช้าเนี่ยทุกวันต้องฝึกได้ถ้าฝึกเราฝึกได้ นะโยมฝึกได้ เอาโยมมี ลูก เอาสมมติว่าโยมมีสตังค์ให้ลูกไปโรงเรียน ใช่ไหม ทุกคนก็ให้เราตังค์ตอนเช้าอ่ะ ใช่ปะให้ตอนเช้า50 บาท100 บาทให้ได้ ซึ่งเป็นวิธีการที่ เรานั้นปล่อยโอกาส ให้มันผ่านไป วันหนึ่งคืนหนึ่งวันทุกวันเนี่ย แทนที่จะให้ก่อนนอน นะอันนี้ไม่ใช่พูดเองนะโยมนะอาตมาไม่ได้พูดเอง วิธีการนี้ อนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐี เนี่ยใช้กับลูกชายก็ เกไม่เรียนไม่ทำอะไร ขอแต่ตังค์ใช้อย่างวันทุกวันนะ เสร็จแล้วก็ อนาถก็กุ้มใจจะทำไงลูกไม่สนใจ ก็ไป ปรึกษาพระเจ้า พระเจ้าก็บอกว่าให้ใช้ทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ ใช้วิธีการ อนาถก็มาพิจารณาจะทำอย่างไร เอาทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ก็ จ้างลูกเรียนธรรมะ นะวันสองวันสามวันก็ค่อยๆทีละ step ทีละ step ขึ้นไป นี่เราก็เหมือนกันนะโยม เพราะนั้นโยม ต่อไปเนี่ยทุกท่าน ที่ลองเอาไปฝึกลูกหลานดู ก่อนจะได้นะ อ้าว พรุ่งนี้ใครอยากได้ตังไปโรงเรียน เอาไป ก็มันก็อยากได้เอากราบพระให้แม่ดูหน่อย กราบพระให้ยายดูหน่อย เอาพออีก step หนึ่งก็ลองตั้งนะโมให้ฟังหน่อย ลองสวดอิโสให้ฟังหน่อย มันก็จะได้ ก็ ฝึกอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันทีนี้ต้องกราบให้เขาดูด้วย ใช่ไหมต้องกราบให้ลูกดู กราบให้เป็นด้วย ไหว้พระให้ลูกดูให้หลานดู เรียกทำดีเพื่อลูกทำถูกเพื่อหลาน ทำ ฝึกไว้ มีคน มาหาอาตมา พาลูกมา เอากราบพระที่ลูกกราบพระที่ลูก ตัวเองไม่กราบไอ้ลูกมันก็บอกว่า ทำไมแม่ไม่กราบอ่ะ เนี่ยมันก็ย้อนนะเนี่ยเพราะฉะนั้น ตัวนี้แหละมันจะเป็นแบบอย่างให้ลูกให้หลาน นายโยมอันนี้ง่ายๆเลย แล้วพูดง่ายๆเนี่ย เราเนี่ยโยมอยากได้มงคลชีวิต อยากได้มงคลชีวิต นิมนต์พระวันนี้วันเกิด วันนี้จะทำบุญบ้านใหม่ ได้มงคล ขออภัยนิมนต์พระไปพูดตามภาษาชาวบ้านแล้วก็จ้างพระไปสวดมนต์ ชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็เป็นมงคลแล้ว แล้วลูกสวดมนต์ให้เราฟังไม่เป็นมงคลยังไง ไม่ดีกว่าเลย สวดทุกวัน อ้าวนี่เห็นไหมแล้วเราปล่อยโอกาสให้มันเสียไปทุกวันทุกวันฝึกไว้ฝึกไว้แล้วการสวดมนต์เนี่ย นอกจากจะดีกับ ฝึกลูกฝึกหลานดีกับลูกกับหลานแล้วเทวดายังรักษานะ และยังเป็นบุญญาคามินีติดตามลูกติดตามหลานไป นะ เป็นอนุสัยเป็นปัจจัยสืบเนื่องนอนเนื่องไป ยังพบหน้าชาติหน้า นี่เพราะนั้น อันนี้แหละโยม เห็นไหมแม้ว่าธรรมะเนี่ยมันเริ่มที่บ้าน เริ่มที่โยมนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้น เราอย่าไป คาดหวังหรือว่า ไว้ว่าธรรมะมันเป็นของ ไกลตัวไม่ใช่อย่างนั้นนะโยม และวิธีการ ฝึก เนี่ยก็คือการทำสมาธิเนี่ยพูดถึงสมาธินิดนึงนะคุณโยม นะโยมทุกท่านก็ทำสมาธิเมื่อกี้ท่าน ก็ นำทำวัดสวดมนต์ทำสมาธิ สมาธิเนี่ย มันมีหลายแบบหลายอย่าง นะสมาธิ มันมีอยู่สามเนี่ยคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ ที่จริงสมาธิเนี่ยโยม มันมีทุกชาติทุกศาสนาเนี่ย คนป่าก็มี ไหมมีทั้งนั้นนะแต่สมาธิทางพระพุทธศาสนานั้นไม่เหมือนกับสมาธิ นอกพระพุทธศาสนา อันนี้สำคัญ มันเป็นปัจเจกะเป็นเอกลักษณ์ ของทางพระพุทธศาสนา สมาธินอกพระพุทธศาสนาเป็นไงโยม อย่างใช้คาถาอาคม กำหนดเหมือนอุปมาเหมือนกับคนที่กลั้นลมหายใจ ดำน้ำ กดดิ้งอึด จะเอาให้ได้ต้องเอาอย่างนี้ อย่างนี้นั่นเนี่ยเป็นสมาธินอกพระพุทธศาสนา ไม่ใช่ แต่ทางพุทธศาสนา สมาธินั้นประกอบด้วย ปัญญา มีปัญญาควบคุมไปด้วย ไม่ทราบว่าคุณโยมทุกท่านเนี่ย เคยทำสมาธิก็ต้องทำทุกคนอ่ะเดินสายไหนอ่ะเอาพุทโธด้วยสายกลางใช่ไหมพุทโธ ใช่ไหม พุทโธ เอาโยมกำหนดจิต กำหนดจิต ครูก็ต้องบอกว่าอยู่ปลายจมูกใช่ไหม ปลายจมูกโยมก็ดูสูดลมเข้าไป ไม่ใช่สูดอย่างเดียวมันจะต้องมีเขาเรียกวิตกวิตกคือตรึก ตึกตึกคืออะไรตึกนึกถึงองค์ภาวนา พูด วิจารณ์ตรอง ตรองว่ามันไปถึงไหนนะไอ้ลมเนี่ยมันไปถึงไหน มันไปทางไหนมันเข้ายังไงไปสุดตรงไหนมันหยาบมันละเอียดมันสั้นมันยาว มันเสมอกันไหมออกกับเข้านี่มันเสมอกันไหม นี่คือสมาธิทางพระพุทธศาสนาเห็นไหม ไม่ใช่ อัดอั้น อุปมาอีกทีเห็นง่ายๆ เหมือนกับ โยมเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เขาให้ดูลูกหลานดูมัน ไม่ใช่บังคับมัน เข้าใจไหมพอเข้าใจนะ เอ้า ทำไมเราทำสมาธิจึงอึดอัดน่าเบื่อหน่ายไม่น่า มันเขาเรียกว่า ไม่น่าชวนอะไรมันเป็น อะไรที่น่าเบื่อ ก็เพราะเราไปบังคับ เราบังคับลมใช่ไหมโยม บังคับลม มันจึงอึดอัดเบื่อหน่าย ไม่น่าเพลิดเพลิน แต่พระพุทธศาสนาสอนให้ดูลม ไม่ใช่บังคับลม นี่คือมีอะไรมีสติมีปัญญาประกอบควบคุมไปด้วย มันจึงเพลิน ดูก็เพลินไป นี่เห็นไหมโยม เวลานั่งสมาธิทำไงโยม ขออภัยนะต้อง เดี๋ยวจะว่าสอนตะเข้ว่ายน้ำเอาพาวอันโยอาจจะชำนาญกว่าอาตมานะ ว่า โยมสังเกต พุทธรูปทุกองค์ บางคนก็บอกหลับตาไม่ใช่หลับตานะขออภัย ไม่ใช่หลับตา ต้องหลีตา เอาหลีตาแล้วมันจะเห็นปลายจมูกเห็นไหม เห็นไหมเห็นปลายจมูกเห็นรูปนั่งเห็นไหม เห็นไหมหลับตามันจะเห็นอะไรเดี๋ยวงูเลื้อยมาทำไง เดี๋ยวมันกัดเอาทำไงมันก็มองไม่เห็นอะไรแล้วหลับตา สติมันจะตื่นก็ตอนลืมตาเนี่ยปลีตาไว้สติมันก็ตื่นมองเห็นรูปนั่งไว้นั่นแหละ มองเห็น สติมันตื่น ก็อยู่ที่ดูปลายจมูก นะมาลองไปฝึกดูนะโยมทีนี้ถ้าเกิดทำไอ้ตรงนี้พอปลายจมูก มันชักจะชิน อุปมาเหมือนว่า เรามันอยู่ในบ้านเราแล้วเนี่ยมันชินแล้ว มันคุ้นกันแล้วไม่ตื่นตัวแล้วเพราะนั่นเมื่อชักง่วงเหงาเขาเนาะเอา ย้ายฐาน เอาไปกำหนดจิตที่ตรงนี้บ้าง นะ วางคิ้วเนี่ย ไปกำหนดจิตที่นี่บ้างไปกำหนดจิตที่นี่บ้างที่นี่ ลองไป ลองดูทดสอบดู แต่ที่อาตมาฝึกเรื่อยๆก็ฝึกแบบสบายๆฐานที่9เหนือสะดือ ลองเอาไปดู มันเป็นที่เก็บอารมณ์ เป็นที่เก็บเวทนา ลองไปทักไปดูนะโยมนะ แล้วนอกนั้นก็ใช้ยังไงก็ไปศึกษาเอาเองมี Google ก็ได้ไปถามครูใหญ่ Google ดูก็ได้โยมนะ สมาธิที่จะให้เกิดปัญญาเนี่ยมันคนละอย่างกันนะโยม คนละอย่างกัน คนละอย่าง คือถ้าเราทำสมาธิเป็นอุปจารเนี่ยถ้าคณิกะเนี่ยมันก็ชั่วพักชั่วครู่อย่างการทำงานเนี่ยเหมือนโยมทำโทรศัพท์เนี่ยใช้คณิกะ ไปปั๊บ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 พิมพ์เป็นตัวหนังสืออย่าให้มันผิดนะอะไรเงี้ยใช่ไหมอย่าให้มันผิดนี่คณิกะสมาธิถ้าอุปจารก็ ยาวนานหน่อย ครับ พอมันสงบดีแล้วอย่างโยมสวดมนต์สงบดีแล้ว โยมก็ อย่าพอใจแค่นั้น ถ้าพอใจแค่นั้นมันก็ได้แค่นั้นนะ ก็ได้มันไม่เกิดอะไร เขาอุปมาเหมือนลิงได้แก้ว มันไม่ได้เกิดอะไร แทนที่จะไปเจียระไนให้มันมีเหลี่ยมมีคูวับวามอะไรเนาะแผ่วพราวอะไรไม่ใช่ นี่ถ้าอยากได้ปัญญาทำไงก็ต้อง พอได้สมาธิเป็นอุปจารแล้วก็ มาพิจารณากองสังขาร ปลายผมปลายเท้าปลายเท้าปลายผมสับไปสับมาไป นะ เดี๋ยวนี้มันก็จะแจ้งในกองสังขาร นี่เกิดปัญญาจะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายในกองสังขาร นะ ก็ลองเอาไปดูแต่ว่า ต้องมั่นคงนะโยมนั่นก็ฝากญาติโยมไว้ นะ การทำสมาธิ ทางพุทธศาสนานะมันต่างนะ สมาธิเพื่อความหลุดพ้นเนี่ยก็ต้องใช้ตัวเนี้ยโยม แต่ว่าอย่าไปถึงก็หลุดพ้นเลยโยมแต่ว่า ประมาธิเพื่อการประคับประคอง ชีวิต ให้ดำเนินไปในคันลอง นะให้ถูกให้ต้อง เรียกว่ารักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะกัน
แม่กำลังเพลินอยู่เชียว แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามาติดตามกันต่อในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะตอนนี้ได้เวลาที่น้องเป็นหนึ่งจะพาพวกเราไปท่องเที่ยวกัน แต่จะเป็นที่ไหนนั้นต้องไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่า
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งจะขอพาทุกท่านไปทัศนศึกษากันแบบอิ่มบุญที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งจะมีสถานที่ใดน่าสนใจบ้าง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันตกของประเทศไทย มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศ โดยที่แรกที่เป็นหนึ่งจะพาทุกท่านมาเยือนนั่นก็คือวัดถ้ำเสือ ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองชาวอำเภอท่าม่วงมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2516 เป็นวัดที่ตั้งอยู่บริเวณเนินเขา โดยสามารถเดินขึ้นบันได หรือจะเลือกเป็นการขึ้นรถรางก็ได้ค่ะ เมื่อขึ้นไปถึงด้านบนจะพบกับหลวงพ่อชินประทานพร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางประทานพรขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี มีความสูง 9 วา 9 นิ้ว หน้าตัก 5 วา 3 ศอก 9 นิ้ว รอบองค์พระมีเรือนแก้วครอบ องค์พระประดับด้วยกระเบื้องโมเสกสีทองทั้งองค์ สวยงามมาก เราไปสักการะขอพรด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ใกล้ๆเป็นที่ตั้งของเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาท เป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยม สีอิฐทั้งองค์ สูง 69 เมตร กว้าง 29 เมตร สูง 9 ชั้น ตรงกลางมีบันไดเวียน สามารถเดินขึ้นไปถึงชั้นบนสุด แต่ละชั้นจะประดิษฐานพระพุทธรูปต่างๆมากมาย และชั้นบนสุดเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียค่ะ เราไปชมบรรยากาศโดยรอบวัดกันอีกสักหน่อยนะคะ เราเดินทางกันต่อมายังวัดถ้ำพุว่า เมื่อมาถึงจะพบกับปราสาทหินทรายเป็นรูปแบบของศิลปะขอมโบราณประยุกต์ขนาดใหญ่สีน้ำตาลแดง มีลวดลายที่ประณีตสวยงามมากๆ ซึ่งเป็นทางเข้าไปในถ้ำค่ะ และเมื่อเข้าไปภายในถ้ำก็จะเจอกับหินงอกหินย้อย ว่ากันว่าเดิมวัดนี้มีถ้ำเป็นอุโบสถ ภายในถ้ำจะมีพระพุทธรูปปางสมาธิประดิษฐานเป็นพระประธาน และมีพระพุทธปฏิมาจำนวนมากให้ประชาชนได้มาสักการะอีกด้วย ด้านนอกของถ้ำมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ด้วยค่ะ ก่อนจากกันเป็นหนึ่งขอพาทุกท่านไปเยือนแลนด์มาร์คสำคัญ นั่นคือสะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ สะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟสายยุทธศาสตร์ ที่สร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2โดยหยาดเหงื่อแรงงาน รวมทั้งชีวิตของเชลยศึกพันธมิตรนับหมื่นคน ปัจจุบันได้มีการบูรณะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ถ่ายรูป และเป็นจุดชมวิวแม่น้ำแควอีกด้วยค่ะ ซึ่งเป็นเส้นทางรถไฟที่ยังมีการเดินรถอยู่ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพาทุกท่านมาทัศนศึกษาและไหว้พระณจังหวัดกาญจนบุรีในครั้งนี้ จะทำให้ทุกท่านมีความสุข ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ หากคุณผู้ชมอยากให้เราพาไปท่องเที่ยวกันแบบอิ่มบุญกันที่ไหน ก็อย่าลืมสื่อสารกันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address ยกวัด7@gmail.com ค่ะ
เชื่อว่าสารธรรมที่ทางรายการนำมามอบให้ในวันนี้จะเป็นที่ถูกใจคุณผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ
และกลับมาพบกับเป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ได้ใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ เพราะยังมีสิ่งดีๆรออยู่เหมือนเคย สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปด้วยคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ